น้ำลดลงหลายครับ หว่าง ผมเว้นมื้อ จักมื้อผมบ่ได้มา วานผมบ่ได้มา วานผมบ่ได้มา วันอาทิตย์ก็บ่ได้มานี่ครับ โอ้ย น้ำลดลงหลายแล้วครับ น้ำลดลงหลาย โอ้ หลายพู้นครับ เบิ่งคราบน้ำ น้ำใสแล้วครับนี่จั่งซี้ล่ะ เพียงแต่ว่าผมสิมาเบิ่งปลา ช่วงนี้ครับ ช่วง ช่วงน้ำลดนี่ ปลากระสูบมันสิมาไล่กินปลาน้อยอยู่นำฝั่ง ถ้ามันมี อั่น ปลาไล่ปลาน้อยผมอาจสิมาตีปลาสูดครับ น้ำใสแล้วพี่น้อง โอ้ น้ำใสพอดีเลยครับ ส่ำนี้มันก็กัดเดะครับ ตอน อั่น ปีนั้น น้ำใสใสนั่น นี่น้ำใสครับ ปลากำลังเห็นเหยื่อดีดีเลยครับแบบ เริ่มได้แล้วนะ โอ้ ลด เมตรกว่าแล้วครับ สองเมตร โอ้ เป็นคราบ คราบน้ำขาวขาวล่ะ จากก้อนหินมา หลายเติบ ลดลงหลายเติบครับ ลดลงเรื่อยเรื่อย ลดลงไว น้ำในทุ่งนานี่แห้งเบิดล่ะ เป็นพวก อั่น ง่าไม้อิหยังก็บ่มี <coughs> ต้นไม้ แนมมาแต่พู้นก็เห็นเป็นต้นไม้ที่มันท่วมน้ำครับ ตายเบิดล่ะ บ่มีปลาสูดไล่กินปลาน้อยครับ ช่วงนี้แหล้วปลาสิกำลังสิหาเหยื่อไว้กินครับ กักเก็บไขมัน ปลามันครับช่วงนี้ ข้าวใหม่ปลามัน โอ้ย น้ำใสดีแรงเป็นตาได้มาตีปลาสูดเนี่ย น้ำใสดี เบิ่งทางพี้ครับ บ่มีเลย บ่มีปลาไล่ ปลากระ ปลาน้อยเลย ปลากระสูบนี่ ผมมาไล่ปลาน้อยเลย <coughs> หว่างต้นปี อั่น ปีนี้ครับนี่ ก็บ่ได้ปลาสูดเดะครับ บ่ค่อยมีปลาสูดเลย บ่ค่อยมีปลาสูดเลยปี อั่น หว่างปีใหม่นี่ผม ผมมาตี บ่ค่อยได้ปลาเลยครับ ปลาสูด โอ้ เบิ่ง เบิ่งหมายตกปลา ให้ผมตีผมก็สิมาย่างตีนำนี่ล่ะครับ ย่างตีไปเรื่อย บ่แม่นหยังดอกครับ ปลามันสิมาอยู่นี่ ฝั่งทางพู้น อั่น ท่า อั่น อิหยัง ท่าคูสว่างน่ะน้ำมัน อันนี้มันชันลงไปครับ อันนี้มันเป็นพักอยู่นี่ มันชันลงไปมันเป็นพัก เป็นพักอยู่นี่ครับ เป็นพักอยู่นี่ คลื่นลม คลื่นลมดีครับ มันอยู่นำมูล อากาศยังลมหนาวนะ โอ้ หมายก็สวยอยู่ครับ แต่ว่าปลาสิเข้าบ่ บ่คือช่วงปีนะครับ ปี อั่น อั่น สองปีก่อนผมมาตี โอ้ ได้เช้าละ เช้าละสามตัว เช้าละห้าตัว นี่ครับผมมาตีอยู่หม้องนี้ล่ะประจำทุกปี ปลามันสิเข้าดีแถวนี้ คันแม่นปลาเข้า ถ้าเบิ่งปีนี้ครับน้ำขึ้นหลาย ปลาอาจสิเข้าดีครับ พู้นสาหร่าย <laughs> สาหร่ายน้ำจืด ไปครับผมพี่น้อง เดี๋ยวพู้นล่ะอีกหลายมื้อครับ มื้อนี้วันอังคาร <laughs> สี่วันอีกสี่วัน เอานับมื้อนี้นำ มื้อ มื้อนี้บ่นับดอก เหลืออีกสี่วัน ไปครับผม ชมบรรยากาศหมายตกปลาครับตอนเช้าๆครับ สวัสดีครับ